สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ผู้ใช้ลมหายใจทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights Endfield
In recent years, the one in the sarcophagus has gradually faded from people's memory, along with those legends. I was hoping that before your memory recovers, you would learn about this world through experience rather than my faint words.
สวัสดีครับ หลังจากที่ได้ลองเล่นเกมนี้ ผมก็อยากจะมารีวิว และพูดคุยในมุมมองของผมว่าเกมนี้สนุกยังไง และเหมาะกับใคร และคุ้มค่าที่คุณนั้นจะเสียเวลาให้กับเกมนี้หรือเปล่า คำเตือนนะครับ เวอร์ชันที่ผมเล่นนั้นเป็นเวอร์ชัน Beta Test ทู ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเวอร์ชันจริง ฉะนั้นฟังหูไว้หู และไม่ควรเชื่อทุกอย่างที่ผมพูด เพราะว่าเจ้าของช่องมันมั่ว ก็ได้มีประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ว่าตัวเกมหลักจะเปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมปีหน้า และยืนยันเลยว่ามีภาษาไทยแน่นอน แน่นอน อ่าพี่ครับ ผมว่าภาษาไทยในเกมนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นไทยใหญ่อะพี่ ทำไมวะ เอ่อพี่ลองเข้าไปในแนะนำตัวละครในเว็บไซต์เดที่จริงแล้วเนี่ยเผ่าพันธุ์มันต้องชื่อว่าหลง แต่เขาแปลเป็นภาษาไทยว่าลุงอะพี่ เฮ้ยโม้ป่ะน้อง อย่ามาใส่ร้ายเกมที่พี่รักสิ เออ กูไม่เชื่อหรอก เช็คแป๊บ เชี่ยแม่งลุงจริงด้วย Arknights Endfield เป็นเกม สาม ดี Real Time Strategy อาร์ พี จี มีเยอะนะ ก็คือว่าจากบทสัมภาษณ์จากทางผู้พัฒนาได้กล่าวว่า พวกเขานั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลาย ๆ เกม และหยิบยกข้อดีนั้นมาใส่ในเกมตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น Factorio Stasis Factory และ Death Stranding และด้วยความที่ว่าเกมภาคดั้งเดิมของ Arknights นั้นเป็น Tower Defense วางแผนกลยุทธ์ ผมเลยสนใจมาก ๆ เลยนะครับว่า พวกเขานั้นจะดัดแปลงยังไงให้มาสู่เกม สาม ดี และก้าวขาออกจากการเป็น Tower Defense แต่ก็น่าเสียดายนะครับ ที่ตัวเกมภาคนี้จะอยู่คนละไทม์ไลน์จากเกมภาคหลัก ซึ่งทำให้มีเนื้อเรื่องและตัวละครที่แตกต่างกันออกไป แต่ก็จะมีตัวละครบางตัวนะครับ ที่มาจากเกมภาคเก่ามาอยู่ในเกมภาคนี้ โอเค เรามาเริ่มกันเลย คือต้องยอมรับเลยนะครับว่าตัวเกม Arknights Endfield เป็นเกมที่มีคุณภาพกราฟิกที่สวยและอลังการมากถ้าเทียบกับเกมแนวเดียวกัน แต่สิ่งที่แลกมากับกราฟิกที่อลังการนี้ นั่นก็คือสเปคคอม ทางผู้พัฒนาได้กล่าวว่าสเปคคอมที่เขา recommend นั้น นั่นก็คือ Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบ การ์ดจอคือ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองพันหกสิบ RAM สามสิบสอง กิก ซึ่งสเปคคอมนี้คุณก็จะได้กราฟิกที่อยู่ในขั้น High หรือก็คือภาพสวยแบบกระแทกตานะ หลายๆคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยพี่ สเปคคอมมันเอาเรื่องอยู่นะพี่นะ แต่ทุกคนครับสบายใจได้ เพราะว่ามันมีคนใช้ ไอ ห้า Series สี่หกเจ็ดศูนย์ และการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ Ti มาเล่น Endfield ได้ในภาพปรับต่ำสุด ฉะนั้นถ้าคุณมีการ์ดจอที่แรงกว่านี้ คุณเล่นได้สบายแน่นอน แต่ว่ามันก็กระตุกอยู่นะ ตัวละครในเกมนี้ตรงปกคือผมบอกได้เลยนะครับว่า คุณสามารถเปรียบเทียบระหว่าง Art สามดี กับภาพ ทูดี ได้เลยนะครับว่า การดีไซน์ตัวละครมันตรงปกหรือเปล่า แต่จากที่ผมดูแล้ว ตรงปกและสวยกว่ามาก โดยเฉพาะตัวละครผู้หญิงไม่รู้ทำไม และอีกเรื่องเลยก็คือเสื้อผ้าหน้าผมการดีไซน์ของตัวละครในเกมนี้เรียกได้ว่า touch ใจผมมาก ซึ่งเป็นเกมไม่กี่เกมนะครับที่ผมยอมรับเลยว่าต่อให้คุณนั้นไม่จำเป็นต้อง service ไม่จำเป็นต้องให้ตัวละครนั้นโป๊เกินไป ก็สามารถทำให้ตัวละครนั้นมีเสน่ห์ได้ ถึงบางตัวมันจะใส่สั้นก็เถอะ เอาง่ายๆเลยนะครับ คือคุณสามารถคอสเพย์เป็นตัวละครเหล่านี้ได้โดยไม่ต้องเคอะเขิน และเสื้อผ้าบางชุดของตัวละครนั้น คุณสามารถใส่เล่นได้ เออ คือชุด hood ของเพลิกาเนี่ยมันเท่มากเลยนะ คือผมอยากได้มากเลย แต่แบบน่าจะร้อน เออ ผมขอเน้นหน่อย คือการดีไซน์ของตัวละครในเกมนี้นะครับ มันมีความสมมาตร คือคุณเข้าใจไหม สมมาตรอะแต่ว่ามันไม่ใช่แบบมันต้องเป๊ะๆทุกอย่างนะ แต่หมายถึงว่าคุณเข้าใจป่ะ ตัวละครบางเกม ข้างหนึ่งถุงน่องไม่ใส่ อีกข้างหนึ่งถุงน่องขาด อีกข้างหนึ่งใส่บูทอีกข้างหนึ่งใส่รองเท้าแตะอะไรเงี้ย คือคุณเข้าใจป่ะ ตัวละครมันดู unique มากอะแต่แบบดูแล้วมันขัดตา พวกคุณเข้าใจผมปะ เข้าใจปะ มันหงุดหงิดอะ และก็เอาจริงๆเลยนะ ผมชอบตัวละครสาวๆในเกมนี้ทุกตัวเลยนะ แม้แต่ตัวละครสีดาว ผมนี่หลงรักตั้งแต่แรกเห็น ถึงแม้ว่าผมจะไม่สามารถปั้นเธอให้เก่งได้ แต่ผมจะรอเธอไปที่ ในด้านการสำรวจก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเกมนี้มีอิสระในการสำรวจที่ค่อนข้างน้อยกว่าเกมอื่น เกมนี้คุณบินไม่ได้ เกมนี้คุณกระโดดสองชั้นไม่ได้ คุณปีนเขาไม่ได้ คุณ dash กลางอากาศไม่ได้ คุณวิ่งและกระโดดมันก็ไกลเท่าเดิม คุณว่ายน้ำไม่ได้ และคุณไม่มียานพาหนะ ตอนแรกผมเห็นมอเตอร์ไซค์ผมนี่ยิ้มเลย แต่พอตัดมาแล้วเห็นมันพังเนี่ยผมนี่ห้อยเลย คือเกมนี้นะครับ จะบังคับให้คุณนั้นสำรวจด้วยตัวของคุณเอง และส่วนใหญ่นั้นคือการเดินสำรวจ ถึงแม้ว่าจะมีตัวช่วยในการสำรวจก็คือ zipline zipline นะครับ คุณสามารถ craft และก็วางได้ตามสถานที่ต่างๆ ที่คุณนั้นจะใช้เป็นทางลัด แต่ข้อเสียก็คือมันจำเป็นต้องใช้พลังงานไฟฟ้า ข้อนี้ฝากไว้ก่อน บางคนก็อาจจะสงสัยครับอ่าพี่ครับ เกมนี้มันก็น่าจะเหมือนเกมอื่นๆไม่ใช่เหรอครับพี่ทำไมอิสระในการสำรวจมันน้อยกว่าเกมอื่นนะครับพี่ ข้อนี้ก็ต้องพูดก่อนนะครับว่าเกมนี้ไม่ใช่เกม Open World แต่เป็นแค่เกม อาร์ พี จี ทำให้เส้นทางในพักเส้นทางของเกมนั้นเป็นเส้นทางเดียว หรือก็คือถ้าคุณจะไปทำภารกิจ คุณจะต้องไปเส้นทางที่เกมนั้นกำหนดเอาไว้ โดยจะมีเส้นกั้นบางจุด ที่ไม่ให้คุณนั้นสามารถเข้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาสูงๆเหวลึกๆ และแม่น้ำยาวๆ ที่คุณนั้นตกลงไปก็มองเท่ง และการวางของกั้นเส้นทางให้คุณนั้นข้ามไม่ได้ แต่ว่าเกมนี้ไม่มี fall damage ถ้าพื้นที่นั้นเกมอนุญาตให้คุณไป คุณก็สามารถไปได้เลย แต่ถ้าคุณทะลึ่งโดดไม่ดู map คุณก็อาจจะตายโง่เหมือนผมได้ ครับ ผมตายโง่บ่อยมาก และระบบสุดน่ารักอย่าง Memo Beacon ที่คุณนั้นสามารถปักเพื่อเป็นป้ายบอกทางได้ ซึ่ง Memo Beacon ที่คุณปักนั้นจะโผล่ขึ้นมาในเซิร์ฟคนอื่น อย่างเช่นว่าเพื่อนผมปัก Memo Beacon เอาไว้ มันก็จะขึ้นมาในเซิร์ฟของผม อะไรนะ ใช้ระเบิดได้เหรอ ไหนดูดิ อ๋อ
This amorphous material is just a variable in our track.
เฮ้ย เอาวะ เฮ้ยเจ๋ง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  ถ้าใครเล่น Dark Souls เนี่ย คุณจะคุ้นตาไปอย่างดีเลย และสาเหตุที่ทำให้ Memo Beacon นั้น ถือเป็นระบบที่สำคัญมากใน community นั่นก็เพราะว่าเกมนี้ไม่มีระบบตัวช่วยในการสำรวจ อย่างเช่นว่าคุณอยากหากล่อง แต่กล่องพวกนั้นจะไม่ขึ้นใน map คุณต้องหาเอง คุณอยากหาของถวาย มันมันมีชื่อว่าอะไร โอเค Orelin ก็คือ Orelin นะครับ เป็นอะไรที่สำคัญมากในการสำรวจ เพราะว่า Orelin นั้นมันจะทำให้คุณนั้นได้ทั้งเพชร และก็ stamina และ map ต่อไปก็จะได้ buff ต่างๆ แต่ด้วยความที่ว่าเกมนี้ไม่มีระบบตัวช่วยในการสำรวจทำให้การที่คุณนั้นจะหา Orelin ให้ครบด้วยตัวเองนั้นเป็นไปไม่ได้เลย ฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่า Memo Beacon คือตัวช่วยในการสำรวจที่ทุกคนใน community นั้นจะช่วยกันเป็นป้ายบอกทาง แต่ก็ใช่ว่าทุกคนนั้นจะใช้ Memo Beacon ในทางที่ถูกต้องนะครับ บางคนปักดีๆ บางคนปักเพราะว่าอยากจะบอกว่ากล่องอยู่ตรงนี้นะเว้ย แต่บางคนก็ปักกวนๆเอ้ย โดดลงไปเดใช่ ผมโดดแล้วผมก็ตาย แน่นอนครับ ถ้าเรานั้นเป็นคนดีเสียสังคม เราก็ต้องปักแบบดีๆใช่ไหม ใช่แล้วเราก็ต้องปักแบบดีๆ เออ ผมบอกพวกคุณหรือยังว่า เกมนี้ไม่มีระบบนำทาง คือตัวเกมบอกนะครับว่าเราต้องไปจุดไหน แต่ตัวเกมไม่ได้บอกว่าจะต้องไปยังไงทำให้โอกาสที่คุณจะหลงทางในเกมนี้มีเยอะมาก สาธุนะครับ dev เกมจริง ผมขอระบบนำทางด้วยได้ไหม ผมหลงทาง แล้วนี่อะไรเนี่ย เอ้า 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 ระบบการไฟฟ้า เอ ไอ ซี System คือเกมนี้ให้อิสระคุณในการสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ แต่ไม่ใช่สร้างบ้านนะครับ ตัวเกมจะมีระบบสร้างฐานที่ไว้เพื่อเป็นโรงงานนรก ใช่ครับ โรงงานนรก ที่ฐานนี้จะเอาไว้สร้าง product ต่างๆ จากการที่คุณนั้นไปฟาร์มทรัพยากรมา และทำให้กลายเป็นระบบอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นการขุดแร่ ปลูกสมุนไพร ทำยา สร้างอุปกรณ์สวมใส่ และที่สำคัญเลยก็คือ ไฟฟ้า พวกคุณจำ zipline ได้ไหม ในเมืองแรกนั้น คุณจะได้รับบทเป็นพนักงานการไฟฟ้า เพื่อทำให้พื้นที่ที่คุณกำลังไป มีไฟฟ้าไว้สำหรับทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานขุดแร่ zipline ป้อมปืน หรือปลดล็อก puzzle เพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของคุณนั้นดีขึ้น แต่ความน่าหงุดหงิดก็คือ การโยงสายไฟที่ค่อนข้างเอียงวะ และขัดใจผมที่สุดเลย ด้วยสายไฟนะครับ ที่มีระยะทางที่จำกัด แปดสิบ เมตร และจะนับระยะทางทุกฝีก้าวของคุณที่คุณเดิน คุณเดินหลบมอน นับ คุณกระโดด นับ คุณเลี้ยวนับ และคุณไม่สามารถใช้ zipline ในการโยงสายไฟได้ทำให้พื้นที่ที่คุณไปนั้นจะมีแต่เสาไฟฟ้าที่คุณตั้ง แถมขวางทางด้วย ทำให้คุณนั้นต้องวางแผนในการโยงสายไฟให้ดี เดินเลยสายก็เสียบปลั๊กไม่ได้ ติดใกล้กันก็ดูรก จะวางให้แอบก็วางไม่ได้ แล้วคุณจำได้ไหมครับ ว่าเกมนี้ไม่ใช่เกม Open World การวาง monster ของเกมนี้นั้น เขาจะวางแบบกลางทาง ก็คือดักหน้าคุณเลย ซึ่งถ้าคุณเดินผ่านและมัน alert คุณจะไม่สามารถวางเสาได้ คุณจะต้องตีมอนก่อน และด้วยความที่ว่า monster นั้นชอบอยู่กลางทาง ดักหน้าคุณทำให้คุณนั้นไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และ monster ในเกมนี้นั้น respawn เร็วมาก respawn เร็วมาก ถ้าเกิดว่าคุณตี monster ไปแล้ว ผ่านไปสักหนึ่งหรือสองชั่วโมง monster เหล่านั้นก็จะ respawn กลับมา และในเกมนี้คุณไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปตี monster ทุกตัวใน map เพราะว่าวัตถุดิบที่ drop จากมอนมีความสำคัญน้อยมากๆในช่วงแรก และในเมืองแรกนั้น ไฟฟ้าของคุณจำเป็นมาก ในการฟาร์มทรัพยากรที่เรียกว่าแร่ แร่เหล่านี้จะเกิดขึ้นตาม map ถ้าคุณจะไปขุดคุณก็ขุดได้โดยการอัตโนมือ แต่ว่ามันจะได้น้อยมาก ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องโยงไฟฟ้าเพื่อเอาที่ขุดไปวางทำให้ในเมืองแรกนั้นมันเลยกลายเป็นการสำรวจแบบซ้ำซ้อน ก็คือคุณสำรวจรอบแรกไปแล้ว แต่คุณต้องการแร่ คุณก็ต้องโยงสายไฟเพื่อไปยังจุดที่คุณนั้นจะต้องขุดแร่ แต่ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาในการสำรวจ คุณก็ต้องโยงสายไฟไปด้วย และสำรวจไปด้วย และบอกได้เลยนะครับว่า การโยงสายไฟน่าเบื่อมาก โชคดีนะครับ ที่เมืองสองเนี่ย เราไม่ต้อง roleplay เป็นพนักงานการไฟฟ้า แต่ roleplay เป็นพนักงานการประปา <laughs> Clean Water ฮะ ใช่ ใช่เหรอวะ จากสีไม่น่าใช่เนี่ย ระบบทีมและตัวละคร อันนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นระบบที่ผมชอบที่สุดเลยก็ว่าได้ ด้วยความที่ว่าตัวเกมนี้เป็นปาร์ตี้ สี่ คน ก็คือ สี่ คนจริงๆ ตัวละครอื่นๆที่อยู่ในตี้นั้นก็จะกลายเป็น เอ็น พี ซี ที่จะเดินตาม และต่อสู้เคียงข้างคุณ และสามารถสลับตัวละครได้ตลอดเวลาเหมือนเกมอื่นๆทำให้รู้สึกว่าไม่เหงาว้าเหวและดูน่ารักด้วย คุณเก็บของสาวๆก็เก็บ คุณสู้สาวๆก็สู้ คุณขุดหินสาวๆก็ขุดหิน แค่ระบบนี้ผมยกให้เลยว่า Game of the Year ซึ่งตัวละครในเกมนี้นะครับ จะแบ่งเป็น หก คลาส ห้า ประเภทอาวุธ และ ห้า ธาตุ ก็จะคล้ายๆกับเกมภาคดั้งเดิม ระบบต่อสู้ อันนี้อาจจะทำให้หลายๆคนผิดหวังเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าความหลากหลายในการต่อสู้นั้นอาจจะน้อยกว่าเกมอื่น แต่ก็จะมีอะไรหลายๆอย่างมาทดแทน คือก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า combo โจมตีปกติของเกมนี้มีแค่ moveset เดียว ต่อให้คุณนั้นจะกดคลิกค้างคลิกรัวๆ มันก็จะเป็นการโจมตีปกติ แต่ว่าการโจมตีสุดท้ายของตัวละครจะเป็นการฟื้นฟู เอส พี เอส พี ในเกมนี้นะครับ จะมีให้คุณ สาม ขีด และจะทำการฟื้นฟูเรื่อยๆ คือเกมนี้ไม่มี cooldown skill นะครับ คุณสามารถกด skill ได้เรื่อยๆเลย แต่ทุก skill จะใช้ เอส พี หนึ่งขีด คือ skill ในเกมนี้มีความสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่า skill ในเกมนี้ไม่ใช่แค่การฟื้นฟูเกจ ulti นะ แต่เป็นการขัดแอนิเมชันของ monster และแปะ debuff ให้ศัตรู คือ monster ระดับกลางจะมีท่าใหญ่ที่จะสามารถโจมตีหนักคุณได้ แต่ถ้าคุณใช้ skill ในจังหวะที่เป๊ะๆ จะถูกขัดแอนิเมชันทันที แต่ว่าถ้าคุณเก็บเกจ เอส พี ไม่ทัน เกมนี้ก็จะมีระบบหลบหลีกและระบบทีม combo คือถ้าคุณหลบหลีกในจังหวะที่ monster โจมตีแบบเป๊ะๆ ก็จะเกิดการหน่วงเวลาคือคือเท่นะ และระบบทีม combo คือทุกตัวละครนะครับผมจะมีเงื่อนไขในการโจมตี combo อยู่ ซึ่งทุกตัวละครมันไม่เหมือนกันนะนะ ผมก็อธิบายไม่ถูก แต่ถ้าคุณนั้นทำตามเงื่อนไขได้ ก็จะสามารถต่อ combo กับเหล่าเพื่อนๆในทีมได้ ซึ่งระบบการต่อสู้ในเกมนี้ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเกมอื่นๆอยู่ อาจจะทำให้เกมเมอร์บางส่วนไม่ชิน ถ้าคุณจะสลับตัวละคร คุณต้องกด เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สี่ ถ้าคุณต้องการใช้ skill ก็คือเลข หนึ่ง ถึงเลข สี่ แต่ถ้าจะใช้ ulti ก็ต้องกดค้าง ส่วนตัว E นั้นจะเอาไว้ใช้กดเพื่อต่อ combo ของทีม ส่วนตัวผมผมแนะนำว่าตอนต่อสู้ให้คนกดคลิกเมาส์ค้างไปเลย และจดจ่อกับการใช้ skill และการหลบก็พอ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าระบบต่อสู้นั้นไม่ได้ยุ่งยากกว่าที่คิด คุณสามารถถอดสมองเล่นได้เลย แต่พอเจอบอส กูนี่เปลี่ยนท่านั่งเลย บอสบางตัวผมใช้ยาหมดไปแล้ว และเพิ่งรู้ว่ามันมี phase สาม ผมใช้ยาหมดตั้งแต่ phase หนึ่ง
กูจะมาเล่นตีชิวๆอย่างเงี้ย จากที่แบบกลางโกงโกงตัวโกงตัวแบบตีชิวๆใช่ไหม กูตาย <laughs> โอ้โห กูหนังชีวิตละ ผมก็โอ้ยปวดโอ้ยโอ้ยโอ้โห
ระบบกาชา จากใจผมเนี่ยผมอาจจะบอกได้ว่าเกมนี้มีระบบกาชาที่ค่อนข้างเป็นมิตรกับเกมเมอร์อยู่บ้าง ก็คือเกมนี้ตู้กาชาอาวุธไม่จำเป็นต้องใช้เพชร เอางงอะดิ เกมนี้นะครับ ตัวละครจะแบ่งกันเป็น สาม tier และอาวุธแบ่งเป็น สี่ tier ก็คือตัวละครจะแบ่งเป็น สี่ ดาว ห้า ดาวกับ หก ดาว และอาวุธจะแบ่งเป็น สาม ดาว สี่ ดาว ห้า ดาว และ หก ดาว ทุกวันนี้ผมก็สงสัยว่าอาวุธ สาม ดาวเนี่ยเอามาทำไมทำไมไม่เอาเป็นอาวุธสี่ดาวไปเลย ตู้กาชาในเกมนี้นะครับ ถ้าคุณเปิดตู้ตัวละคร คุณก็จะได้แต่ตัวละครนะ ทุก สิบ roll คุณก็จะได้ตัวละคร ห้า ดาว หนึ่ง ตัว และถ้าคุณดวงหมาไม่ได้ตัว หก ดาวเลย ทุก แปดสิบ roll คุณก็จะได้ตัวละคร หก ดาว หนึ่ง ตัว แต่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แต่เกมก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น ถ้าคุณเปิดกาชาครบ หกสิบ roll คุณจะได้รับตัวสุ่มกาชาฟรี สิบ roll แต่ตัวนี้จะใช้ได้แค่ตู้กาชาตู้หน้าเท่านั้น และคุณไม่สามารถดองได้ ถ้าตู้หน้ามาและคุณยังไม่ใช่ตั๋ว ตั๋วจะหมดอายุทันที ถ้าคุณเปิดกาชาครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ roll คุณจะได้ตัวละครหน้าตู้ทันที หนึ่ง ตัว และได้แค่ครั้งเดียวต่อตู้เท่านั้น และทุกครั้งที่คุณสุ่มกาชาตัวละคร คุณก็จะได้ Arsenal Ticket เพื่อเอาไว้สุ่มอาวุธ กาชาในกาชาวะ ในการสุ่มหนึ่งครั้งจะใช้ ticket หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ticket ซึ่งถ้าคุณเปิดครบสี่ครั้ง คุณก็จะได้อาวุธ หก ดาวทันที แต่โอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้าเปิดครบ แปด ครั้ง คุณก็จะได้อาวุธ หก ดาวหน้ากล่องทันที ถ้าคุณได้ตัวละครสี่ดาว คุณก็จะได้ ยี่สิบ ticket ถ้าคุณได้ตัวละคร ห้า ดาว คุณก็จะได้ สองร้อย ticket ถ้าคุณได้ตัวละคร หก ดาว คุณก็จะได้ สองพัน ticket ก็คือถ้าคุณได้ตัวละคร หก ดาว คุณก็จะได้กดกาชาอาวุธหนึ่งครั้งทันทีเลยอะ และสุดท้ายระบบ Tower Defense ในเกมนี้นะครับผม หลังจากที่คุณนั้นได้ทำการสร้างฐานตาม map ต่างๆ ก็จะมีมินิเกมที่คุณนั้นจะวางป้อมปืน เพื่อกันไม่ให้ monster นั้นมาตีเสาของคุณ มันก็คือระบบ Tower Defense นั่นแหละ และผมขอสารภาพตามตรงเลยก็คือ ระบบนี้ไม่สนุกเลย ด้วยความที่ว่าภาคดั้งเดิมนั้น จะเป็นการวางตัวละครและการไม่ให้ศัตรูนั้นเข้ามาในฐาน แต่ว่าในภาคนี้จะเป็นการวางป้อมปืน ซึ่งป้อมปืนเหล่านี้จะยิงแทนคุณ และให้ตัวคุณนั้นเดินไปตีช่วยป้อมปืนเหล่านั้น เพื่อไม่ให้ monster นั้นเล็ดลอดออกมา แต่จากความรู้สึกของผมแล้วมันน่าเบื่อมาก คือมันไปไม่สุดอะครับ ด้วยความที่ว่าฐานที่เราป้องกันนั้น มันค่อนข้างที่จะแคบเกินไป ป้อมปืนก็วางได้อย่างจำกัด ฐานบางส่วน ตัวอาคารบางจุดก็ตั้งสูงเกินไป จนไม่สามารถมองเห็น monster ได้ และยิ่งเป็นฐาน สอง ที่ตัวเสาที่เราต้องป้องกันนั้นมี สอง อัน และ monster มาสองเส้นทางทำให้เราเลือกไม่ถูกว่าเราจะต้องไปป้องกันตรงไหน ดูรวมนะครับ map สอง ผมหัวร้อนมากจนไม่เล่นเลย แต่จากข้อเสียมันก็มีข้อดีนะครับ ด้วยความที่ว่าเราสามารถวางป้อมปืนที่อื่นได้นอกจากการเล่นมินิเกมทำให้มีผู้เล่นบางส่วนเอามาพลิกแพลง วางฐานเอาไว้ในจุดเกิดของมอน เพื่อให้ป้อมปืนพวกนั้นมาช่วยเราโจมตี ฮะอะไรนะ มีแค่นั้นเหรอ ไม่ มันก็เอาไว้ตี monster ที่ spawn กลางทางก็ได้ เอาไว้วางป้อมปืน ไม่รู้ดิ นึกได้แค่เนี้ย และนี่คือ Tower Defense ที่แฟนเกมนั้นจินตนาการเอาไว้
Let's strike forth. Use your true weapon. Forge a path for the living.
ความเป็นจริง ง่วง สรุปนะครับสำหรับชาวเกมที่รอเล่นเกมนี้มานานและหมายมั่นปั้นมือว่าจะลองเล่นสักครั้งหนึ่ง ผมขอบอกเลยเลยว่าเกมนี้กินเวลาชีวิตพอสมควรครับ เพราะมีหลาย ๆ อย่างให้ทำเยอะแยะมากมาย ซึ่งคุณอาจจะไม่ทำก็ได้ แต่คุณภาพชีวิตจะเติบโตช้ากว่ามาก โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าโรงงานนรก ผมบอกได้เลยว่าไอ้เจ้าโรงงานนรกนี้ ผมใช้เวลาทำหนึ่งวันเต็ม ๆ เพื่อให้โรงงานนั้น ผลิตของที่ผมต้องการได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ที่โคตรจะสำคัญในโรงงานนรก ถ้าคุณผลิตแบตเตอรี่ไม่พอ โรงงานจะไฟฟ้าดับ และคุณจะทำอะไรต่อไม่ได้เลย ซึ่งถ้าคุณนั้นจะผลิตแบตเตอรี่จะต้องไปทำ product อย่างอื่นก่อน และ product อย่างอื่นนั้น คุณก็ต้องใช้วัตถุดิบ และเจ้าวัตถุดิบนั้น คุณก็ต้องไปสำรวจ และการสำรวจนั้น คุณก็ต้องใช้ไฟฟ้า วนลูปหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับที่อยากจะเล่นเกมนี้ ผมบอกไว้ก่อนเลย เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าคุณนั้นอยากจะเล่นเกมนี้ เกมนี้ใช้เวลาเล่นมากเกินไป เรียกได้ว่าเกมนี้เป็นเกมฟาร์มทรัพยากร ถือว่าในเกมจะมีระบบอัตโนมัติหลายๆอย่าง แต่บางส่วนก็ต้องใช้เวลาอยู่ดี และในการสำรวจในเกมนี้ ด้วยความที่ว่าไม่มีตัวช่วยในการเดินทางทำให้เกมนี้ใช้เวลาในการสำรวจนานมาก และเกมนี้จุดวาร์ปน้อยมาก คือเกมนี้นะครับผมจะให้จุดวาร์ปแค่ สอง แบบเท่านั้นก็คือวาร์ปไปที่ฐานกับวาร์ปไปที่เสาวาร์ปและเหตุผลที่ตัวเกมนั้นมีจุดวาร์ปน้อยมากก็คือ ตัวเกมบังคับให้คุณทำ zipline แต่ถ้าคุณจะทำ zipline คุณก็ต้องวางเสาไฟก่อน และถ้าคุณจะทำเสาไฟ คุณก็ต้องสำรวจก่อน นั่นแหละครับ รูปนรก แต่ก็ความชอบใครความชอบมันนะครับ บางคนก็อาจจะชอบการสำรวจแบบนี้ แต่บางคนเจอแบบนี้ไปก็เบื่อทันทีก็มี ผมได้ลองถามแฟนผมแล้วนะครับ ว่าอยากเล่นเกมนี้ไหมซึ่งผมขอบอกเลยเลยว่าแฟนผม enjoy กับเกม Wuthering Waves มาก คือนางเล่นเกมนี้อยู่เกมเดียวนะ เกมชินนางไม่เล่นเพราะว่าไม่มีปุ่ม skip คือเราสองคนก็วัยทำงานแล้วนะ ก็หลังจากที่แฟนผมนั้นได้ลองเห็นผมหัวร้อนในการสำรวจ map แล้ว นางก็บอกว่าไม่น่าจะเล่นนะ ก็คือบางคนนะครับไม่สามารถสละเวลาชีวิตส่วนใหญ่ในการเล่นเกมเกมเดียวได้ คือเกมกาชาส่วนใหญ่ในตอนนี้เนี่ยส่วนมากก็จะกลายเป็นว่าเล่นเกมเหมือนทำงานไปแล้วนะ การที่จะเลือกเกมกาชาที่จะเอามาเล่นเนี่ยมันก็ต้องคิดแล้วคิดอีกเป็นพิเศษ แต่ถ้าคุณถูกใจตัวละคร gameplay ก็โอเคการสำรวจก็โอ๊ยจิบจิบสบาย มีเวลาเหลือเฟือก็จัดเลยครับ คือผมบอกได้เลยว่าเกมนี้มีความทะเยอทะยานสูงมาก และผมว่าอนาคตก็อาจจะพัฒนาเรื่อยๆ เป็นเกมกาชาที่น่าจับตามองแอนิเมชันหลายๆอย่างก็ดี cutscene ก็สวย และระบบการสนทนากับตัวละครก็ดูมีชีวิตชีวา และเนื้อเรื่องที่คาดหวังได้ว่าอาจจะทำได้ดีเทียบเท่ากับตัวเกมหลัก เจอแบบนี้แล้วเนี่ย คุณจะไม่เล่นได้อย่างไร ความหลากหลายของตัวละครก็บอกได้เลยว่าคอนคอนยังต้องยอมแพ้ ไม่ว่าจะเป็นมีสาวน้อยน่ารัก เรามีหนุ่มหล่อ taste ดี มีไอ้หนุ่มผิวแทนตาบอดข้างเดียว เรามีไอ้หนุ่มกังฟูที่ผมนั้นเปิดกาชาได้มา แต่ผมไม่อยากได้ เรามีพี่หัวมังกรสุดเฟี้ยว สุดเท่ แต่เป็นตัวละครสี่ดาว และเราก็มีอาโป จากกังฟูแพนด้าชื่ออะไรนะ ชื่อดาแพนอ่าตัวทีตัวที และที่สำคัญเลยก็คือคนดำแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าตัวละครชายในเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยก่อนนะ มันเป็นเกมขายตัวละครหญิงอะนะ แต่ทำไมไอ้หนุ่มนี่มันหล่อจังวะ มันมันหล่อมันหล่อหรือหล่อแล้วนะโอเค ผมมาแค่นี้แหละ ก็ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดอะไรก็ด่าได้ แต่อย่าแรง <laughs> ผมมั่ว โอเคส่งท้าย ก็ขอกราบขอบพระคุณคนที่กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ คนที่สมัครสมาชิกช่องของเราก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้ผมนั้นมีกินมีใช้ถึงทุกวันนี้ ถ้าไม่มีพวกคุณ ผมก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้ ขอบคุณครับ แล้วเกมหน้าจะเป็นเกมอะไร ก็รอคนจ้างนะครับ จ้างผมทีเถอะ